สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับสมาชิกคนรักตัวเลข
ค่ะ
อีกไม่กี่วันคือวันที่ สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ก็จะถึงวันดวงของใครในวันนั้นก็ต้องไปรอลุ้นกันอีกทีหนึ่งในช่วงของหลังหวยออกนะครับสำหรับวันนี้เช่นเคยครับผมประพันธ์สุขใจกับน้องๆทั้งสองคนมาครบทีมมีน้อง
ค่ะ
สุชาดากับน้องกมลชนกซึ่งจะมาทำหน้าที่รายงานรวบรวมตัวเลขครูบาอาจารย์สำนักงานต่างๆไม่ว่าจะเป็นที่ไหนแกแล้วแต่เดี๋ยวน้องทั้งสองคนนี้จะ
ค่ะ
เอาสรุปตัวเลขออกมาให้กับสมาชิกคนที่รักตัวเลขเนี่ยเอาไปตัดสินใจเอาว่างวดนี้จะซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขอะไร
แน่นอนนะคะว่าผลสลากกินแบ่งรัฐบาลเมื่อวันที่ สิบหก มิถุนายนนี้นะคะ ออกตรงกับวันที่
สิบหก
สิบหกมิถุนาตรงกับวันพฤหัสบดีค่ะ
ค่ะ
ครับ
และแน่นอนว่าเลขเด็ดๆเนี่ยที่ส่วนใหญ่แล้วจะออกวันพฤหัสเนี่ยมีเลขอะไรกันบ้างติดตามได้ที่แนวหน้านะคะ เพราะว่าเราทำสถิติย้อนหลังให้
ครับ
ค่ะ
แล้ว ยี่สิบ งวด
ครับ
ลองไปส่องกันได้
อืม
เอาวันนี้สุมีมาฝากเหมือนเดิมนะคะ
ค่ะ
เริ่มกันที่แม่น้ำหนึ่งเลยพิรดาคนนี้เนี่ยแน่นอนว่าแฟนคลับเขาเหนียวแน่นจริงๆ งวดนี้แม่น้ำหนึ่งบอกว่าฟันศูนย์ให้นะคะ
อืม
ค่ะ
แม่น้ำหนึ่งนะคะ ส่วนสองตัวแม่น้ำหนึ่งบอกว่าให้ศูนย์หก
อืม
ศูนย์เก้าหกเก้า
อืม
ครับ
ส่วนเลขเด็ดก็คือสามตัวนะคะ ศูนย์หกเก้า นั่นเอง
อื
ครับ
ซึ่งก็
ม
ตรงกับงวดที่แล้วด้วย
อ่ะนิดหนึ่งได้งวดที่แล้วนี่แม่น้ำหนึ่งให้ให้ให้ถูกให้เข้าไหม
เออแม่น้ำหนึ่งไม่ไม่ไม่เข้าค่ะ
อ่าอะไรให้เข้านะครับอ่าครับเชิญต่อไปครับครับ
เคลื่อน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 ไม่
เขียน
เคลื่อน
กี่แต้ม
นิดหน่อยเออ
ครับ
จริงๆค่ะ
นิดหน่อย <chuckles>
ส่วนเจ๊นุกบารมีมหาเฮงนะคะ
อืม
เธอบอกว่างวดเนี้ย เธอฝันดีมากๆ อันนี้ซูหยิบมาเป็นพิเศษเลยนะคะ
ค่ะ อา
ครับ
เธอบอกว่าฝันว่าได้ไปสร้างวัด
ครับ
อืม
เธอตื่นมาก็เลยไป
อืม
search หาในเว็บเหมือนที่เราตื่นมาแล้วก็ไปหา
อ่ะฝันดีฝันดี
ค่ะตัวเลขอืม
กันนะเนาะ อ่าใช่แน่นอนว่าตัวเลขที่ได้นะคะก็คือจะมีหนึ่งสี่เก้า
ค่ะ
ครับ
นะคะส่วนสองตัวก็จะมีศูนย์สองมีเก้า
อืม
อืม
ห้า มีเจ็ดเจ็ด หนึ่งหก และห้าเจ็ดแปดนั่นเองนะคะ
อ่าอ่า
อันนี้เป็นเลขความฝันนะคะ
อืม
ต่อไปกันที่นะคะเป็นเจ๊ฟองเบียร์
อา
แน่นอนว่าคนนี้เนี่ยเขาไม่เคยปล่อยให้แฟนคลับรอนานค่ะ
อืม
ใช่ค่ะ
อืม
งวดนี้นะคะแม่หมูว่าอ่ะขอไปค่ะเจ๊ฟองเบียร์เขาบอกว่าให้แนวทางรัฐบาลไทยฟันห้าให้นะคะ งวดนี้ฟันห้า
อืม
ฟันห้าส่วนสองตัวเน้นเป็นห้าสามห้าแปด
ค่ะ
แต่ถ้าถามว่าชอบตัวไหนมากที่สุด
ครับ
เจ๊บอกว่าชอบห้าเจ็ดและสองห้าเจ็ด
อ
ครับ
นั่นืนะคะ
ม
แต่แต่แต่งวดที่แล้วรู้สึกว่าอ่าฟองเบียร์เข้าใช่ไหมฮะอ่า
เข้าค่ะเข้า
ค่ะอ่า
ครับครับ
มาต่อกันที่ต้องบอกว่าคืนแรกเนี่ยคลึกครื้นมากเลยนะคะสำหรับคุณแม่พุ่มพวงดวงจันทร์ที่เมื่อคืนนี้เป็นถือว่าเป็นคืนแรกนะคะ
อาใช่ อืม
แล้วก็มีการทำบุญต่างๆแล้วก็มีแฟนคลับเนี่ยเดินทางไปร่วมทำบุญด้วย
ใช่ค่ะ อืม
แล้วก็มีศิลปินต่างๆเนี่ยไปร่วมกันร้องเพลงด้วยนะคะ
อืม
ครับ
สำหรับงานเปิดงานเนี่ยแน่นอนว่าก็ต้องมีการทำพิธี
ครับ
ใช่ค่ะ
พิธีนี้มีการจุดประทัด
อืม
นะคะ
อืม
จุดประทัดแล้วก็ก่อนจุดประทัดเนี่ยเขาจะมีการเปิดเพลงหัวใจถวายวัดเป็นเพลงชื่อดังเลยนะ
อืม
อ่า
คะ ส่วนการจุดประทัดเนี่ยหลายๆคนแน่นอนว่ารออยู่แล้วเป็นเลขหางประทัดนะคะได้แก่
ค่ะ
สี่หกเก้า และ เก้าสามนั่นเองค่ะ
อืม
อือหือเป็นเลขที่ชอบชอบด้วย
แน่นอนอันนี้ น่ะ เลขเลขในใจที่จะฟันแน่ๆเลย
ครับครับ
อ่ะต่อไปกันที่พี่สุชาดาเลยค่ะ
โอ้ค่ะ มาที่พี่นะคะไป
ครับ
ค่ะ
ที่คำชะโนดเลยค่ะ
ค่ะ
ครับ
เพราะว่าก่อนหน้านี้มีมีมีคนหนึ่งนะคะอ่าชาวบ้านเนี่ยค่ะเขาไปกราบไหว้ขอพรหลวงปู่สุทธิสุทโธเนาะ
ค่ะ
อ่าแล้วก็เขาบอกว่าถูกมาสามงวดติด
อ่ะ
อืม
อ่า
สามก็ติดแล้ว
งวดนี้เลยกลับไปแก้บนค่ะพี่ประพันธ์ก็ได้เลขน้ำตาเทียนมานะคะเป็น
ครับอืม
อ่า
สองตัวก็คือเลขสามหนึ่งค่ะแล้วก็เลขธูปนะคะคือหนึ่งหกห้าค่ะ
โอ้ อ่าอันแล้วเลขเลขเลขสามหนึ่งหนึ่งสามนี่เข้าเข้ากับเลขพุ่มพวงเลยนะ
ค่ะ อ่
ค่ะ
อ่า
าใช่ค่ะ
อ่าอ่า
รำลึกสามสิบปี
พี่พันธ์
ครับ
<laughs> ค่ะแล้วก็ไปต่อกันที่เลขหางประทัดโดยเป็นพิธีบวงสรวงนะคะท้าวเวสสุวรรณ
ค่ะ
ค่ะอันนี้ที่จังหวัดราชบุรีนะคะ
อืม
อ่าซึ่งมีความฮือฮาอยู่อย่างหนึ่งเหมือนกันนะคะท่านผู้ชมก็คือเขาบอกว่าอ่าเมื่อวางบวงสรวงเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยค่ะก็มีงูเหลือมขนาดใหญ่ค่ะ
ครับ อืม
โอ้
โอ้
พี่พันธุ์
ครับ
เลื้อยไปนอนอุโบสถอ่า
โบสถ์พระอุโบสถอ่า
อ่าโบ
อุโบสถนั่นเอง
อ่าอ่า
อืม
ค่ะ
ครับ
คือไปนอนอยู่ตรงนั้นนะคะแล้วก็คือพระอุโบสถเนี่ยอายุกว่าหนึ่งร้อยปีแล้วค่ะ
โอ้นานมากนานมาก
ค่ะใช่ค่ะซึ่งชาวบ้านก็ได้อ่าตีเลขขึ้นมานะคะก็เอาเลขที่สร้างพระอุโบสถขึ้นมานี่แหละค่ะเป็นปีพศสองสี่เจ็ดหนึ่งค่ะ
ครับ เลขอะไร สองสี่เจ็
อ่า
เจ็ดหนึ่ง
ดหนึ่ง
แล้วก็ตามด้วยมีเลขหางประทัดด้วยนะคะ
ค่ะ
ครับ
ค่ะก็คือเลขสองสองค่ะ
สองสอง
แล้วก็สามศูนย์แปดนั่นเองค่ะใช่ค่ะ
โอ้เลขเบิ้ลให้เลขเบิ้ลอ่าครับ
เลขเบิร์ดได้มาหลายงวดแล้วนะคะ
ครับ
<laughs> จริงค่ะ
อาจจะมางวดนี้ก็ได้นะครับ
งวดนี้ใช่พอสองสองสวยมาก
อืม
ครับ
ใช่ค่ะแล้วต่อไปที่ลงไปที่ใต้เลยนะคะจังหวัด
ครับอ่า
ไปใต้
นครศรีธรรมราชนะคะ
อันนี้พลาดไม่ได้เลย
อ่า
ใช่ค่ะก็จะเป็นรถอ่าเขาเรียกอะไรอ่ะรถอัญเชิญ
รถอัญเชิญอ่าอ่า
ใช่รถอัญเชิญพ่อท่านบุญคงค่ะ
ครับครับอืมอืมอืม
อ่านะคะที่เป็นผู้ก่อตั้งโรงเรียนมัธยมแห่งหนึ่งในจังหวัดเอ่อเป็น
ค่ะ
นคร
แห่งแรกในจัง
แห่งแรกในอำเภอทุ่งใหญ่อ่า
ในอำเภอทุ่งใหญ่ ค่ะใช่
จังหวัดนครศรีธรรมราช
ใช่ซึ่งชาวบ้านให้ความเคารพนับถือแล้วก็บูชาเป็นอย่าง
อ่า
อืม
มากนะ
สักการะ
อืมอืมครับ
คะใช่สักการะกันมากก็จะเป็นเลขเอ่อหกหกสองสองค่ะ
โอ้หกหกสองไอ้
อ่าเบิ้ลเบิ้ลเลย
อ่าซึ่งมันซึ่งมันตรงกับเลขเมื่อกี้ใช่ไหม
นายมาเบิ้ลอีกแล้ว
อ่าใช่
คะน้องสุ
ครับครับ
ค่ะเลขประทัดเลขประทัด
อ่าใช่ใช่ค่ะ
อ่า
แล้วก็ปิดท้ายกันด้วยที่เลขของท่านนายกรัฐมนตรีค่ะที่ลงพื้นที่จังหวัดภูเก็ตอ่าชาวบ้านก็แบบว่าฮือฮากันใหญ่เลยนะคะ
อืม อืมอืมอืม เอ๊ะแต่ช่วงหลังนี่เลขของนายกไม่ค่อยได้เข้าเท่าไหร่นะ
โอ้อันนี้
เอออ่า งวดนี้อาจจะมา
<laughs> คือคืออ่าใช่อาจจะมาก็ได้นะคะ
ต้องบอกท่านว่าเปลี่ยนรถตู้
อืม
<laughs>
เปลี่ยนหลายๆคันเลยค่ะ
อืมแต่เลขเอาตรงๆนะคะเลขนี้สวยเหมือนกันนะคะ
ค่ะ
เลขอะไรเอ่ย
พี่พันธ์ก็จะเป็นเลขเก้าเก้าเก้าแปดเก้าแปด
เก้าแปด
อะไรนะ
อ่าเก้าแปด
เก้าแปด
เก้าแปดเก้าแปด
เก้าแปด ใช
อื่ ม
ถือว่า เลขสวยเนาะอ่าเลขสวย
แน่นอนว่าตอนนี้รู้สึกว่าได้ข่าวว่าลอตเตอรี่เกลี้ยงแล้วเลขเลขนี้นะคะ
อืม
ครับไม่มีเหลือแล้วใช่ไหม
ใช่ใช่ค่ะ
เออใช่ค่ะ
อ่า
ขายดีมาก
ก็ลองไปหาซื้อกันดูนะครับตอนนี้เลขทั้งหลายที่ได้ทั้งน้องทั้งสองคนเนี่ยที่ได้สรุปไปให้แล้วเนี่ยมีเลขอะไรบ้างนะครับก็ลองไปหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลดูรู้สึกว่างวดนี้นี่จะถูกลงมาแล้วผมลองไปซื้อดูนะครับโดยปกติแล้ว
ใช่ อืม ค่ะ อ่าประมาณ
ลองไปซื้อแล้ว
สองใบนี่จะมีจะมีสองใบนี้จะสองร้อยยี่สิบ
อ่า
อ่า
นะคะในเขตกรุงเทพแต่ตอนนี้ไปเจอสองใบสองร้อยคือใบละหนึ่งร้อยอ่าถูกลงมานะฮะถูกลงมา
อืม ค่ะ อืม แล้วตอนนี้มีการซื้อแบบสลากกินแบ่งแบบออนไลน์ด้วยนะคะพี่พันธ์
ครับ
ใช่
ครับ
ที่แบบแปดสิบบาท
ใช่
อืมก็ถือว่าถูกสำหรับคนที่แบบ
อ่า
ให้เปิดให้ประชาชนนะคะอืมค่ะ
ครับอ่าเป็นถือว่าเป็นเป็นเป็นนิมิตหมายที่ดีนะค่รับ
ใช ค่ะ
อ่าน้องทั้งสองคนได้สรุปไปแล้วนะครับสำหรับท่าน
อืมค่ะพี่พันธ์
สมาชิกคนรักตัวเลขเนี่ยชอบเลขไหนก็ลองไป
ค่ะ
ตัดสินใจเอาดูแต่ถ้าหากว่าจะรอให้ผมสรุปให้ว่าเลขทั้งหมดที่อยู่ในใจผมผมจะให้เลขอะไรนะครับสำหรับงวดนี้เนี่ย นะครับงวดที่แล้วนี่ผมต้องขออภัยด้วยนะครับให้พลาดไปเยอะเลยนะครับแต่งวดนี้คิดว่าคงไม่พลาดนะครับงวดนี้คงไม่พลาดแน่นอน
วันนี้ขอแก้ตัวดีกว่า
วันนี้ขอแก้ตัวนะครับขอแก้ตัวผมให้เลขเด่นนะฮะเลขเด่นเนี่ยที่งวดนี้ที่คิดว่า
<laughs> ใช่
น่าจะมาอย่างแน่นอนก็คือเลขเจ็ด นะครับเลขเด่นตัวแรกนะครับเลขเด่นอีกตัวหนึ่งก็คือเลข ตัวนี้เป็นเลขที่น่าสนใจนะครับเลขห้า
อืม
นะครับอันนี้ผมให้ไปแล้วเลขเด่นนะครับมีเจ็ดกับห้านะครับและเลขรองลงมาเนี่ย มีอยู่สามตัวครับตัวแรกได้แก่เลขสาม เลขสี่แล้วก็เลขเก้า นะครับเลขสามเลขสี่เลขเก้าผมจับคู่ไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับเลขทั้งหมดห้าตัวที่มีเลขเจ็ดเลขห้าอ่าเลขสามเลขสี่เลขเก้าเดี๋ยวจะมีข้างล่างหรือว่าที่มีขึ้นหน้าจอให้หรือว่ามีเลขอะไรบ้างนะครับอย่างเช่นเลขเจ็ด ห้า เจ็ด สาม เจ็ด สี่ เจ็ด เก้า ห้า สาม ห้า สี่อ่าห้า เก้าอะไรสาม สี่ สาม เก้า สี่ เก้านะครับ สี่ หกทำไมถึงมีหกเพราะว่าเลขเก้ากับเลขหกจะเป็นตัวเดียวและผมให้เลขเบิ้ลมาคู่หนึ่งเลขเบิ้ลมาเลขหนึ่งคือเลขหนึ่งหนึ่งนะครับอ่ะระหว่างสอง สองกับหนึ่ง
อ่าใช่ใช่
หนึ่งเนี่ยจะมาเป็นเลขไหน
เลขไหนจะมาดีกว่านะคะ
ครับ ฟันธงว่าผมซื้อเลขอะไรผมซื้อไว้สองเลขนี้นะครับ
ค่ะ
ซื้อตามผมก็ได้นะครับฟันธงครับที่ผมซื้อนะครับ เลขแรกคือเลขสี่ เก้า และเลขตัวที่สองรองลงมาคือเลขเจ็ด ห้าฟันธงครับ
ค่ะ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับทีมงานแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับเราทั้งสามคนด้วยนะครับสำหรับวันนี้โชคดีร่ำรวยกันทุกคนสวัสดีครับ
อืม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ